ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีของผมบ่าวที่นะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับก็ 31 นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับ ก็อยากมาเว้านะครับ ความฝันนะครับของแอดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งนะครับ มันอาจสิแม่นหรืออาจสิบ่แม่นก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นเลขหรอกนะครับ มื้อที่แอดเดินทางไปหาปู่นะครับ ปรากฏว่าขากลับมาตอนกลางคืนนะครับ แอดฝันว่าแอดได้ขับรถนะครับ แต่ว่าขับรถนี่บ่มั่นใจว่าเป็นรถผมหรือว่าเป็นรถผู้ใดเนาะนะครับ ก็น่าจะเป็นรถเจ้าของนั่นแหละเนาะ <laughs> เพราะว่าไปไสมาไสนำกันตลอดเนาะ ขากลับมาแอดฝันว่า ในความฝันว่าแอดขับรถเนาะนะครับ ซึ่งการขับรถเนาะ แอดบ่ได้คาดเข็มขัดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอขับมาระยะหนึ่งนะครับ มีคนส่งข่าวว่ามีด่านข้างหน้าเด้อว่าซั่น เอ้า นะครับ จั่งใดจะใกล้ด่านเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยฟ้าวนะครับ นำสิไปพ้อตำรวจนะครับ ก็เลย <laughs> ดึงเข็มขัดก็บ่ค่อยออกมาแหม เพราะว่าบ่ได้คาดเข็มขัดนะ ในความฝันนะครับ นะครับ มาพ้อด่านนะครับ ตำรวจเพิ่นก็เอิ้นนะครับ <laughs> ตำรวจเพิ่นเอิ้นนะครับ ก็บอกว่า แหม พอพ้อด่านแล้วฟ้าวคาดเข็มขัดเนาะ นะครับ แอดสิเถียงก็มันเถียงบ่ออกนะครับ เพราะว่าตำรวจบอกว่าผมมีกล้อง มีกล้องอีหยังส่องนะครับ ว่าเจ้านี่บ่ได้คาดเข็มขัดมา มาคาดช่วงที่เข้าด่าน ก็เลยเถียงตำรวจบ่ออก ก็เลยถูกจับนะครับ ก็เลยให้ตำรวจจับ ก็เลยบอกว่าออกใบสั่งเลยนะครับ <laughs> ไอ้นี่ก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อนะครับท่านผู้ชม บ่เคยฝันจักเทื่อ ก็เลยว่าทะเบียนรถมันสิมาบ่นะครับ ทะเบียนรถแอดนี่เนาะนะครับ สิมาบ่ในงวดนี้เนาะนะครับ ก็เป็นความฝันเนาะนะครับ เพราะว่านอกจากแอดบ่เคยฝันแล้วนะครับ มันก็มีเหตุการณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นเนาะ ที่แอดเดินทางไปถ่ายคลิปของพี่เพลินนะครับ ปรากฏว่าเขาขับรถมาตอนกลางคืนประมาณทุ่มกว่าๆ นี่แหละ จักนกหรือว่าจักค้างคาวนะครับ ชนกระจกรถนะครับ เสียงดังตึบรถ นะครับ มื้อนั้นเลขฮานอยออก 88 <laughs> เนาะนะครับ พอมาอีกมื้อหนึ่งนะครับ แอดเดินทางไปขนฟางอยู่ทางอำเภอสังขะกลับมานะครับ ขับมาฮอดไอ้อำเภอปางกูนะครับ ปรากฏว่ามีเขียดตะปาดอ่ะนะ มันตกจากต้นไม้หรือว่ามันโดดมาจากทางใดแอดก็บ่ได้สังเกตนะครับ มาสังเกตก็มาเห็นว่ามันอยู่หน้ารถเทิงกระโปรงหน้านี่แหละนะครับ ทีนี้เพิ่นกระโดดหนีนะครับ ไอ้นี่ก็สองเหตุการณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นในงวดวันที่ 1 นี้เนาะนะครับ ก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับ แอดก็เว้าเพื่ออาจสิเป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง ประกอบกับมื้อนี้เนาะ โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ยอดโทรมา นะครับ มาเน้นย้ำนะครับ ตัวเลขนะครับ เพิ่น ซึ่งแอดได้อัดเสียงเพิ่นไว้เนาะนะครับ บ่ได้ไปหาดอก มันจ่อแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวสิไปให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงของปู่กับผมที่ได้สนทนากันเนาะนะครับ ไปครับผม
ฮัลโหลครับปู่ เป็นจั่งใดแน่ โอ้ย หลังจากกลับมาแล้ว ฝันว่าตำรวจจับเนี่ย ไปรับ
มันได้แล้วก็ บ่แม่นมันได้แล้วก็
ผมว่าผมขับรถผม พอดีขับบ่ได้คาดเข็มขัดอะแม่ปู่ แล้วผมว่า เขาว่ามีด่านอยู่ข้างหน้าว่าซั่น โอ้ย ง่วงหาเข็มขัดก็บ่ทันหนี รถมันแล่นเนาะ ก็เลยฝัน บ่เคยฝันเลยว่าตำรวจจับว่าซั่น อ้าว จับก็จับว่าซั่น ขอใบสั่งเลยว่าซั่น ก็กลับจากไปหาปู่มานั่นแหละ ก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
แล้วว่ามันได้แล้วบ่ ถูกจับแล้ว
นั่นติล่ะ ก็ยังว่าอยู่ สิเป็นเลขที่ผมซื้อไว้ หรือว่าสิเป็นเลขของปู่ เพราะว่ากลับมาจากหาปู่เมื่อคืนนั่นแหละ ก็เลยมาฝัน เป็นไรปู่
ข้อยฝันว่าไปเอาเม็ดปอมาปลูก
เม็ดปอ
เออ ไปหาเม็ดปอ เพราะว่าไปขอเอาเม็ดปอได้เด้อ เม็ดปอมันสุกแล้ว มันสิแห้ง มันสิบ่ได้เม็ดเลย ต้นนี้ก็บ่ได้ ต้นนั้นก็บ่ได้ หักมายอง หักมาเคาะเอาเม็ด เลยตัดมาเคาะเอาเม็ด ก็ได้เม็ดเดียว
ได้เม็ดปอ ต้นปอบ้านเฮาสมัยตะกี้หั่นบ่
นั่นละ ไอ้ปอปลูก ปอลอก ปอไม้ลำปอน่ะ ได้มาเม็ดเดียว โอ้ย กูสิไปปลูกแนวใดเม็ดเดียว
เออ จังไดต่อ
ก็ฝันว่าได้เม็ดปอเม็ดเดียว ก็บ่ได้อีหยัง มันก็ได้เม็ดปอ ก็มาเอาไว้อยู่ เอาไว้ปลูกว่าซั่น
เอาไว้ปลูก ก็เลยสิ บ่แม่นสิเข้า 80 ของเขาหรอบ่
ข้อยว่ามันสิมา 80 ก็บ่ 80 ก็ 81 81 18 นั่นน่ะ บ่หนีกัน บ่หนีกันไกลนะ
ระหว่างเม็ดปอ มันก็สิเป็นกลมๆ แม่นบ่ล่ะ
เออ เม็ดปอมันบ่กลมดีเด้ เม็ดปอมันคล้ายเลข 3
บ่
ออกทะเบียนรถเจ้า มันสิออกทะเบียนรถเจ้าบ่วะ 83
ผมก็ยังว่าอยู่เลย ผมบ่เคยฝันว่าผมได้ขับรถขับหยังนั่นนะ
นั่นแหละ เพราะว่าเม็ดปอมันคล้ายกันได้กับเลข 3
เม็ดปอ
แต่สงสัยว่า 83 อยู่นี่
สงสัยบ่
เออ เพราะว่าเม็ดปอมันคล้ายกันกับเลข 3
อ๋อ มันเป็นหยักๆ อยู่เลยเนาะ มันบ่ได้เป็นเม็ดกลมคือหมากอื่นเนาะ
เออ เม็ดมันบ่ได้กลมคือเม็ดอื่นเด้อ เม็ดปอมันคล้ายเลข 3 ก็เลยว่า มันได้มาเม็ดเดียว ข้อยก็ว่า บ่แม่นเลข 1 ดอกเว้ย มันเป็นเลข 3
3 บ่แม่นทะเบียนรถผมเหรอบ่ปู่
นั่นแหละ
มันแปลกๆ เลยปู่ มื้อนั้นผมกลับจากถ่ายคลิปไปหาพี่พิรินเนาะ ผมก็ขับรถมันก็ประมาณทุ่มกว่าๆ นี่แหละ จักนกจักอีเกียแม่ แล่นชนรถผมตึงรถ ไอ้นี่กลางคืนไหน มาอีกมื้อหนึ่งไอ้เขียดตะปาดละแม่ปู่ เออ ผมก็ขับรถมาดีๆ เนาะ มันมาแต่ไส มันสิตกจากต้นไม้หรือว่าสิมาจากไสบ่ เกาะอยู่หน้ารถแหม
ข้อยสงสัยอยู่ ข้อยสงสัย เพราะว่าเม็ดปอน่ะ มันเม็ดเดียวก็จริงอยู่ แต่ว่ามันนั่ง เม็ดปอมันคล้ายเลข 3 ที่ข้อยโทรมาหาเจ้าเนี่ย ข้อยว่าเม็ดปอมันคล้ายเลข 3 มันว่า ข้อยว่ามันสิออกทะเบียนรถเจ้า
เอาแล้ว <laughs> งานเข้าเลย
มันบ่หนีกันไกลนะ ข้อยว่าจั่งซี้ แปดจั่งใดก็มีว่าซั่นดอก แต่ว่า 1 หรือ 0 หรือ 2 หรือ 3 เนี่ย สิมาอยู่นำเนี่ย แต่ว่าคันเอาพ่อใหญ่ไปเอาเม็ดปอมาปลูกเด้อ เอาไปเอาไว้แน่เม็ดปอน่ะ เม็ด ตอนนี้กำลังสุกกำลังแห้ง ไปหามาได้เม็ดเดียวก็ยังว่าเม็ดปอ โอ้ย ปกติเม็ดปอมันหน่วยหนึ่งเม็ดบักหลายเลย มันสิได้หน่อย แต่จักกำหนึ่งก็เอาว่าซั่น พอได้ปลูกเอาแน่ ได้เม็ดเดียว เอ้า เม็ดเดียวก็ได้ต้นหนึ่งก็ได้หลายง่ายอยู่ดอกเด้อว่าซั่น แต่ในขาเม็ดปอมาเบิ่งแล้ว เม็ดปอน่ะมันคล้ายๆ เลข 3 ตัวว่าซั่น
ตอนนี้ก็เลยสงสัยอยู่ประมาณว่าเม็ดปอเม็ดหนึ่งก็สิเป็น 1 ปอก็สิเป็น 8 สิประมาณนั้นบ่ปู่
แม่น เป็น 1 เป็น 8 แต่ว่ารูปทรงของเม็ดปอมันคล้ายเลข 3
เดี๋ยวยังสงสัยอยู่ว่า 83 หรือว่า 18 เนาะ
เออ เนี่ย แต่นี่แหละ
บ่ได้อย่างอื่นอีกบ่ปู่
ฮะ
บ่มีอย่างอื่นอีกบ่
บ่
นั่นแหละผมมันก็มาเกี่ยวที่ผมฝันอีก มันก็หลายๆ อย่างอ่ะ เกี่ยวกับรถผมเนี่ย ก็เลยงงๆ อยู่ <laughs> มาหนัก 83 เนี่ย โอ้ บ่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซ้อนนะปู่
อันเป็นในส่วนนี้แหละ มันหนีกันบ่ไกล
18 มันคือก็เห็นหลายอยู่ ย่านออกหมดนะปู่ ซื้อลอตเตอรี่มันก็สิบ่เข้ามา
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่เป็นเลขของปู่ยอดนะครับ หลังจากที่หลุดมาหลายงวดเนาะนะครับ ก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับ ซึ่งปู่ไปฝันอยู่วัดนะครับ ที่ลูกชายเพิ่นบวชเนาะนะครับ ฝันว่าเด็กน้อยมาฮ้องบอก 17 18 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 080 นะครับ ซึ่งปู่ฝันว่าเห็นเจ้าของนะครับ ร่างกายนี่เปื่อย เปื่อยหมดว่าซั่น เห็นแต่โครงกระดูก ปู่ก็เลยตีออกมาเป็น 080 นะครับ แล้วก็มาฝันนะครับ ย้ำอีกว่าเขาให้ไปเก็บเม็ดปอนะครับ ซึ่งเม็ดปอหลายคนหลายท่านก็เชื่อว่าบ่เคยเห็นนะครับ <laughs> แอดก็ยังเคยสัมผัสปออยู่นะครับ เพิ่นว่าเม็ดปอมันบ่ได้กลมนะ เม็ดปอมันออกจากคล้ายๆ เลข 3 นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ยังมั่นใจว่ามันจะมาทะเบียนรถแอดบ่ ซึ่งแอดก็เว้าความฝันไปให้ฟังไปแล้วเนาะนะครับ ก็เลือกเบิ่งนะครับท่านผู้ชม มักตัวใดหนักตัวใดก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการที่จะลงทุนเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขแนวทางของปู่ยอดเฮานะครับ หลังจากที่หลุดมาหลายนะครับ แล้วก็มาเว้าอีกนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าปู่ฝันว่าพญานาคนะครับ ที่อยู่วัดไทยนะครับ ให้ไปหา อยากพ้อหน้า ซึ่งปู่ก็บ่เคยได้ไป ปู่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไส แต่จำได้ว่าวัดไทยนะครับ ที่เว้าไปว่าอำเภอนาดูน นาดูนนี่คืออยู่สารคามเนาะ ก็ซึ่งจริงๆ ก็เป็นที่ FC คอมเมนต์มานะครับ ฮู้พิกัดแล้วว่าวัดที่ปู่ฝันเห็นนั้นอยู่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งจะมีโชคมีวาสนาได้ไปบ่ ก็ลองมาเบิ่งว่างวดนี้เนาะนะครับ ว่าปู่สิได้ไปบ่ ตามที่ปู่ฝันบ่นะครับ โชคดีโชคหมานจงเป็นของทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับผม